เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆกับบรรยากาศสุดฟินให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ แปลงนี้ครับสวนให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ ตัวบ้านก็สวยงาม พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ สวยๆเลยสภาพดีเหมือนใหม่ ตัวสวนก็บรรยากาศดีร่มรื่น พื้นที่สามงานกว่าครับสามงานกับอีกสิบตารางวาครับขนาดกลางพอเหมาะดูแลได้สบายๆไม่เหนื่อยไม่ หนักจนเกินไปนะครับ แห่งนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง บรรยากาศฟินๆตามนี้เลยถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้า ทางเราก็เพียง มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สวยถูกใจแน่นอนครับหลังนี้ ในสวนนะครับเนื้อที่สามงานสิบตารางวา อยู่ตำบลเนินค้อครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เปิดขายในราคา สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เป็นสวนทุเรียนครับให้ผลผลิตได้แล้วสิบต้น และก็มีทุเรียนยี่สิบแปดต้นนะครับที่เป็นทุเรียนสองปีครับอีกยี่สิบแปดต้น พร้อมสิ่งปลูกสร้างครับตัวบ้านสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำระบบสาธารณูปโภคครบไฟฟ้าประปาครบ ห่างถนนสุขุมวิทเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ มีบ่อบาดาลให้ครับพร้อมเจาะบ่อบาดาลให้ฟรีท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ